สวัสดีครับทุกคนกลับมาอยู่กับร้านกระเป๋าหนัง KC วันนี้วันที่สิบหกตอนหกโมงสี่สิบใกล้ทุ่มนะแต่ยังมีแสงอยู่เลยวันนี้ลุงมีกระเป๋าที่แก้ให้ลูกค้าถ้าทุกคนจำได้เป็นกระเป๋าที่แม่ชีจากเชียงใหม่สั่งตัดขนาดความสูงกับความกว้างทุกคน มันไม่ได้ลุงเลยทำให้ใหม่ นี่ทุกคน แต่แดนคนละทรงกันทุกคน คือทำใบใหม่เลยแล้วแม่ชีเขาอยากได้อีกแบบหนึ่ง ลุงก็เลยจัดให้ นี่ ใบนี้จากก้นกระเป๋าถึงด้านบนสูงสิบสองนิ้วทุกคน ด้านข้างตรงนี้ที่ลูกค้าต้องการสามนิ้ว ใบนี้ทำได้สองนิ้วจุดเจ็ดห้าทุกคนสองนิ้วกับอีกสามส่วนสี่นิ้วทุกคน คือลูกค้าเนี่ยต้องการให้ใส่แท็บเล็ตแท็บเล็ตมีความสูงประมาณสิบนิ้วใบนี้เหลือๆเลยใบนี้สิบสองนิ้วนอกจากใส่แท็บเล็ตแล้วแม่ชียังต้องการเป็นกระเป๋าใบเดียวข้างในเนี่ยจะมีใส่กระเป๋าตังค์แต่ตรงเนี้ยรุ่นเนี้ยคือมันจะมีข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ประมาณสี่เซน ตรงนี้เป็นช่องที่มีขนาดใหญ่ สามารถใส่อ่ะผมยกตัวอย่าง วิ่งวิ่งไปเอาเป๋าตังค์มากับโทรศัพท์ นี่ ผมจะแสดงให้ดูว่ามันใส่ได้เหลือๆเลยกระเป๋าตังค์ผม โทรศัพท์ผม นี่ทุกคนดู ใส่ซ้อนกันสองอันยังได้เลยผมหยิบมาคือมันไม่ได้แน่นนะอันนี้ไม่ได้แน่นเลย เนี่ยเป็นช่องที่มีขนาดใหญ่เป็นช่องขนาดใหญ่ทุกคนข้างในซับหนัง อ่าลูกค้าต้องการให้ซับหนังนี่ซับหนังหมดเลย ซับหนัง ซับด้วยหนังกลับเนาะ อะไรเป็นอะไรทองเหลืองซิปเป็นซิป วาย เค เบอร์ห้าสีทองเหลืองปัดดำนะอะไรทองเหลืองเส้นด้ายเย็บขอบเส้นด้ายเย็บขอบเป็นสีน้ำตาลนะเพื่อให้ดูเรียบร้อย นี่ตรงนี้ข้างหน้าเดินเส้นคู่เป็นสีน้ำตาลเรียบร้อยสวยเลย นี่ข้างหน้าเดินได้เส้นคู่เป็นสีน้ำตาลเรียบร้อยสวยกริบเลย ด้านหน้ามีช่องใช้งาน หนึ่งช่องเป็นกระเป๋าตรงนี้มีความสูงประมาณเกือบเจ็ดนิ้วทุกคน ด้านข้าง มีช่องใช้งาน ข้างในเป็นซับหนังเห็นไหมซับหนัง ผมให้ดูใกล้ๆเป็นข้างในซับหนังนะ ตอนนี้มันเกือบทุ่มแล้วทุกคนหกโมงสี่สิบมันก็แสงไม่ค่อยมีนะนี่ผมสอดไปตรงๆนะสอดได้แค่นี้สอดได้ประมาณนี้ อ่ะเข้าไปถึงตรงกลางกระเป๋าตรงนี้ได้ เนี่ยคือปลายนิ้วผมอยู่แถวนี้ ด้านหลังก็มีช่องใช้งานทุกคนเปิดมาตรงนี้เป็นซับ นี่ซับด้วยหนังหมดเลยทุกคนพรีเมียมพรีเมียมเลยหางซิปเป็นหางซิปหยดน้ำยาว อ่ะผมดูช่องใช้งานตรงกลางนะ เปิดมาตรงกลาง อ่าดู เออโฟกัสได้แล้ว นี่อันนี้คือมี แถบรองซิปนะแถบรองซิปข้างในเป็นซิปพลาสติกทุกคนนะแล้วก็มีโลโก้ยี่ห้อแบรนด์ของลุง อันนี้เป็นใบที่เอามาแก้ไขลูกค้าตัดให้เลยใหม่อีกใบหนึ่งใบแรกก็ซับหนังนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเอามาขายขนาดมันสั้นลงมานิ้วหนึ่งลุงเปลี่ยนให้เลยทำใบใหม่ให้เลยอ่ามาสรุปกันนะใบนี้ใบนี้ความกว้างจากหูซ้ายถึงหูขวาแปดนิ้วครึ่งมีความสูงจากก้นกระเป๋าถึงด้านบนกระเป๋าสิบสองนิ้วความหนาด้านข้างตรงนี้หนาสองนิ้วจุดเจ็ดห้า อะไรเป็นอะไรทองเหลืองนี่หูรับสายกับหมุดย้ำ ที่ปรับสาย อ่ะแถบรองบ่า สายมีขนาด สามจุดสอง เซนที่รองบ่านะ ช่วยขยายทำให้ไม่เจ็บเวลาลงบ่านะ สาย สามจุดสอง เซนมันมันมันเล็กอะทุกคน ที่รองบ่าช่วยได้ อันนี้ที่รองบ่าลงทำเองนะ ทุกคนแสงจะหมดแล้ว หากผู้ดูที่ดูถึงตอนนี้แล้วต้องการสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้ หรือจะติดตามคอนเทนต์ต่างๆของร้านนะ สามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางเลย Facebook YouTube ไลน์ ไอ จี สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ